สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเที่ยวน้ำตกถ้ำพระกันนะครับ คือตอนนี้เรามาอยู่ที่ ท่าเรือที่สองแล้วนะครับ
ไหนท่าเรือที่สอง
เพราะ ผมเคยไปท่าเรือที่หนึ่งอันนี้ผมเพิ่งมาท่าเรือที่สองครับ
อ่าอันนี้น้องแบมว่าไงคะ เออน้ำตกที่สอง
อันนี้อันนี้ก็คือน้ำตกถ้ำพระนะครับนะคะเมื่อกี้เรือตำกัน
โอเค มันจะมีเรือใช่ไหมไหนไปดูเรือดูน้องด้วยดูน้องด้วย ไหนดูเรือดูเรือ
เรือตำกันนะครับดูเรือนะครับทุกคนเนี่ยสองคันนี้ตำกัน
โอ้อันนี้เรือใช่ไหม โอ้โอเคโอเค เดี๋ยวไปเจออ่าเดี๋ยวไปเจอที่น้ำตกถ้ำพระใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าไปน้องแบมบ๊ายบาย น้องแบม หนูกำลังนั่งเรือใช่ไหมลูก นั่งเรือไปไหน นั่งเรือไปน้ำตกถ้ำพระ เป็นท่าเรือที่สองครับอันนี้ครอบครัวเรา ไปเราเดินทางไปน้ำตกถ้ำพระบ๊ายบาย น้องแบมถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
โอ้ยน้ำใส
เห็นไหมเนี่ย ทานน้ำตก
น้ำตกมันไหลลงมา
อ่าเรานั่งเรือมาถึงแล้ว
นี่ไงน้ำตกก็เล่นตรงนี้ไง ไม่หรอกเรือมันไหลลงในน้ำ ไม่อยากขึ้นไปเลย
น้องแบมมาไหนลูก มาเที่ยวไหน
ไปเที่ยวทะเล
เที่ยวน้ำตกใช่ไหม
ช่างกดทะเล
สนุกไหม
สนุก
สนุกอ่าเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันเนาะ แบม ค่อยๆเดินมาลูกค่อยๆเดินมา น้ำตกถ้ำพระอันนี้ชั้นที่หนึ่ง ไปเล่นข้างบนมันตื้นกว่า ค่อยๆเดิน
ไปเล่นหน่อยฉันเมื่อยแล้วเนี่ย ไหลลงนี่หลายรอบ
ไปขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆแบมแบมกำลังจะขึ้นไปข้างบน
กินปลาเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวไปดูทานน้ำตก พ่อจะถ่ายน้ำตก เห็นไหมน้ำตกอ่ะ มาเดินดู มาจับมือ เห็นยังน้ำตกถ้ำพระ ว้าวสวยไหม ไปเดี๋ยวพ่อพาไป โอ้ตรงนี้เขาเล่นสไลเดอร์พ่อเล่นมาแล้ว โอ้สวยไหมแบม เดี๋ยวพ่อพาไป พ่อไปดูพี่บอมก่อน อ้าวยายทัศน์ โอ้ เดี๋ยวโทรศัพท์มาฝากยายทัศน์ถ่ายรูปก่อน อ่ะอ่ะอ่ะ ลื่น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  เออ เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปนั่งนั่งลงนั่งลง พ่อถ่ายรูปแบมก่อนแบมหันหน้ามาทางนี้ แบมหันหน้ามาหาพ่อ แบมอย่าไปไหนนะ แบม มามามาเดิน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 ไปหาพี่บอม สวยมากน้ำตก น้ำตกถ้ำพระ อ่าอย่าไปหาพี่บอมมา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  ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน พี่บอมไปไหนดูพี่บอมก่อน อ๋อพี่บอมอยู่นู้น โอ้ เดี๋ยวอย่าลื่นอย่าลื่น <laughs> พาเดินเดินก่อนเดินก่อนไปทางนู้นหน่อย จะไปหาพี่บอมก่อน เออ บอม บอ ม บอม มาถ่ายรูปกับน้อง บอมมาถ่ายรูปคู่กับน้องเร็ว เร็ว น้ำตกถ้ำพระวิวสวยมาก อย่าไปทางนู้นลูกอย่าอย่าลื่น อ่ะบอมมา บอกหน่อยตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สองแล้วนะครับ ก็คือ อยู่ที่ชั้นน้ำตกแล้วนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นชั้นปกตินะครับ
เออน้องแบม น้องแบมบอกหน่อยอยู่ไหนละ
น้ำตก
อ๋อสวยไหม สวย